นะคะวันนี้ พัฒนา เก็บกวาดใบไม้บริเวณบ้านนะคะ มีน้องสะใภ้กวาดใบไม้ให้ ใบไม้จะเก็บไว้ไปทำปุ๋ยนะคะจะไม่เผา ชำต้นชบาคืนไหม มีบางต้นน่าจะติดนะเห็นใบเขียวๆ ต้นชบาแล้วก็ดอกเฟื่องฟ้าเนี่ยมีตัว ติดด้วย ต้นชบามีบางส่วนที่มันติดเลยนี่ ต้นชบาบางส่วนก็ติดเลยนี่ที่ทำไว้นะ ใบไม้เยอะจะเก็บไว้ไปทำปุ๋ย มีต้นหว้านะคะ จะเป็นต้นหว้าใหญ่ ต้นนี้จะเป็นต้นพะยูง นี่ต้นกาแฟ ตรงศาลาน้องสะใภ้ขายขนมจีนนะคะขายข้าวปุ้นซาว ขายเฉพาะตอนเที่ยงนะคะ วันนี้ก็เริ่ม ลูกค้า พี่เหี่ยวมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันกำลังบีบพอดี บีบลงไปประมาณไม่ถึงนาทีนะคะ ไม่เกินนาที เรียบร้อย แต่ตัวนี้ทำไว้ เป็น ขนมจีนน้ำยานะคะตัวนี้เตรียมไว้ก่อน เป็นน้ำกะทิมะพร้าว อร่อยนะคะ